เรียกบอกมาดิ
ใจ
เขาออกมาแต่แต่เออ
สบายดีพี่น้องบักหม่ำบ่นะ
น่ะ เออ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อมาพี่มาพี่ มึงมาเถอะไปเด้อบักหม่ำ พอมึงได้จ้ะ
มึงตามไปขี้เนี่ย
ฮะ เมื่อแหละ
ก็คือตีอีกี้นี่นะมันมันเอาป้าไปอมประตูเล็กที่หมู
ก็เมื่อนี่มันยังเงื่งออกมา ออกมาเที่ยงพี่น้อง เออ แม่มึงอยู่ทางไหนก่อน เออ ป้าโถ
บ่มีสิ โอ้เอามือ
อะไรดิ ไปขึ้นขึ้น
เอามานะฮัม
เออคันใดเขาเนาะเฮ้ยเขาปูเคลื่อนขึ้นแล้วเขาก็มาเอาเมื่อแล้ว
เล่ากับบักเคียมเป็นผู้คับเล่าเป็นผู้แบกอันนี้โว้ย งัดข้อกูตายเลยเล่าอ่ะ เล่ามาคันใดกับบักเคียมผ้าเมื่อเอาคันใดน้อยมา
<laughs>
งัดข้อกูตายเด้อระวังเด้อกูตายน้ำทางนะเพราะว่า มุ่งเอาเมียนมาแรงสิถือเมื่อให้เตือนนั่งสิเทิงมันตกลงมา ลูก
ไม่ได้อยู่ซื่อๆ
เอาลูกมึง ผัดพาทางก้นกระโบกเอาขึ้น
อย่างมันมันไกลอยู่ให้บักอีเล่นน้ำมัน เจ้าก็แนมของมันนำมันสิหาถ่ายคลิปก่อน
แม่เก็บตายแล้วแม่ก็จิ โอ้ยมากูก่อน
เออผักคนอย่างเคียมเนาะ ป่งเนาะ กวางตุ้งกวางติ่ง แมงวันมาอีกแล้ว ของนี่ร้อยกว่าโลเบิดนี่ มีโม หมู ของนี่ก็คือกัน ใช่แล้วคือสุดคาน มันหยอกกันละมึงดูนะ เฮ็ดได้ยังย่างบ่ได้บ่มึงน่ะบ่
ย่างก็ได้มัน
หยอกกันราคามันขลุย
เฮ้ยเหนียวมันออกเลย
ขามันรุด แต่ก็ยังไปได้อยู่ นั่นน้ำตรงอ่ะแม่น่ะ เห็นไหม ตรงอ่ะนะไม่ไหว หาอีกีมันสิตรงนะหัน บอกเด้อมึงสิเหี่ยวน้ำหมูอีกนะ เห็นหมูเหี่ยวกับสิเหี่ยวน้ำหมูนะ
ไปเอา ได้บ่ต้อง
ไอ้น้องไอ้น้อง
จะปิดนะ ทางมัน
อีเถาสองเถานี่ก็สิปล่อยคือกันนี่พี่น้อง มันบ่มีความคืบหน้าหยังนี่ สิขายมันคือกันสิหาเอาของใหม่มาใส่ แต่บ่ได้เอาอันคอกเจ้าของพอซะก่อนคอกเจ้าของ จะเอาบ่อนใหม่พันธุ์เจ้าของมันได้หลายได้หลายพันเลย โอ้ยสภาพหมอคือเป็นอันนี้เนาะหมอมาแต่ซ้ำเด้อนี่ ค่าซ้ำก็พันหนึ่งพี่น้อง ว่าอาหารสองสี่เหลือหก โอ้ย บั้นท้ายแม่พันธุ์ ยังขาดอยู่คันเอาสองตัวน่ะออกก็ยังขาดอยู่ สามข้อ ยังครบกันซะบ่น่ะ มันสิได้ลูกลูกมันมันย่างบ่ได้ เกจะเฮ็ดหยังลูกอันนี้มัน ปึ๊บ ตะอุกหมูตัวนี้มันเป็นแบบหมูแม่นั่นแหละพี่น้องพวกแม่ตัวน่ะตัวแปนซ้ำมาตอนน่ะขาหลุดโบก อันนี้ก็ขาหลุดคือกันนะขาหลุดขานี่ ขี่กันละขาหลุดพี่น้องก็หยอกกัน หยอกกันละขาหลุดขาคน ยาย ยาย จะมาเบิ่งดูหมูนี่
มาอยากเห็นแค่ตัวเอง
อิหยัง
มาขี้แห้งนั่นอันนี้แล้วเขาว่า พ่อแม่เฮาก็เกลือหมู มันเลี้ยวหาลูกบนปากมันก็ถูก มันกัดแหละ กัดขากูห่างกัดขา นั่นเข้าไปอีกแหละ สกลอกแช่แรก
ย่างมันบ่มีหมูแต่ออกมาพี่
มัน มันบ่เทิงหรอกเบิ่งมัน
นี่เด้แม่แม่หมูขามันขนมันหยอกกันในนางกุกชูอยู่นะ
เบิ่งนั่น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 
ย่างมันบ่เข้ามันขามบ่ได้ดอก
เออเบิ่งเด้อฮะกูสิรอเบิ่งหมูกูสิไปหาหัวหอยอะไร อันนี้ หมูเถิก อันนี้ชุ่มค้างเนี่ย
เออ
อันนี้บ่นั่นนะ
แม่นบ่แหละ อย่างมันโอ้ยยายเงิงสิว่าเป็นลมตายนะอีกิอยู่ในนี่แหละเบิ่งคักนะ
หมูใหญ่มันอวย ปากบ้ามันเฉียดได้ไร
มันก็มันกัดหัวมันก็มันกัดก็เลย
บอกว่าหมูเอาไว้อันนี้
เมียนแล้วมันขี่ใหม่
เบิ่งมึงดูมันติดไฟอยู่นะ
โอ๊ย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 
ว่า
เออบอกมันก็หายมันก็ตี
โอ้น้องเขากูเห็นแต่ในนอก โอ้ยกูลูกกึ่งดึงอยู่ เออ
เดี๋ยวมันบอก
เออ
มีตัวแม่เจ็บขา
มัน มันขายได้เบิดสามข้อ
ข้อยังไงกู
อ่า
ตัวแม่มันเจ็บขาบ่
มันแป้นเติร์ดอยู่แล้วค่ะ
มึงเด้อกูเด้อกูเด้อ เออกูเห็นแต่ กูเห็นแต่สามหมูเถิกแต่ ข้อนี่ มันไปขันขี้หมูนะเด้อ ถูก
มันบ่มีหรอกขี้โมทานน่ะ
เขากูก็ซื้อมาเลยมา หนึ่งมามาแรงบ่ต้องไม่เอา
โอ้
เก้เก้
ซื้อมากูกันหนึ่งให้
ไปทางไหนล่ะบ่ไปโตนขอกหมูทางไหนล่ะบ่
น้ำสิกักตีนอยู่ดอก
สอดผู้อีกแล้วบ่อันน่ะปู๊ย
แลนไปโหลดก็ได้ไปแลนแม่ ทุกแลนหันน่ะ
โอ้ยน้ำแทงนะแม่ไปแม่ น้ำไหลไหล อันดุดไปเลยนะ เกือบไม่ใช่ของคุณใส่มันน่ะ
ลืมเกิบมัน
น้ำได้ลัดน้ำได้ ลัดน้ำได้ แม่จะเริ่มคว้าบังหอยเลยนะ
อือ
แทบพายเบิ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ดึงเมียน
เรือพอมันเห็นแล้ว อันละน้ำน้องเขาคือสิเบิดแหละเนี่ย
หอยไปสิจัก
เอามันไปทางไหนเนี่ย
มันบกเองไง
บ่เอาไป
มันเคยมันเดือนสามมันบก
ตาย มาบัดเพิ่นสิเบิดแหละ
เออ แต่ว่าเขาบ่จกเออ มันจะสิอยู่น่ะ เออกบเอาค่ะ คือสิบ่มีหอยดอกหอยหอยเนาะ
จักแหล้วบ่ทันกลัวเบิ่งเลย
เขาบ่หาขวด หอยเนาะน้ำมาสิ บ่ได้มาถอด แล้วใจ
มันละตายเข้าป่าหญ้าแล้วบ่
บ่เกี่ยวกันยาก้อยน่ะไปล้านไปล้าน
บ่อยากได้ก็แต่กะอย่างก็เนาะ
แม่ หญ้าบ่ได้อึ
เออ หายฟรียังบ่เอาก็แล้วแต่แหละ สิมาถ่ายเขาเอาจะมาอ้ายไปเอาก่อนน้ำลังมีแต่สันผ้าไม่ใช่หัวยายแปร หึ ว่าพระคอก็หายแล้วกันผู้เขาอยากได้ เห็นเป็นไหหน้าพี่น้องเอ้ย
สูงที่มาขั้นใหญ่ได้สูง
ขั้นใหญ่แล้วไอ้เคียมเห็ดหั่นน่ะ คอยกี้มันเอาขั้นใหญ่ให้มันแปลงใหม่ เด้อ แป้เกี่ยวเบิดนี่นะได้อยู่ตูบหนึ่ง วู้เผื่อจะเห็ดแล้วแม่เอ้ยปีนี้บ่แล้วดอก ปีนี้มันบ่แล้วดอกปีนี้นะ เบิ่งลูกนำเด้อหาพ่อมึงเอ้ย